Random อีกหนึ่งคลิปนะคะ 7 วันต่อจากนี้ไปนะคะ ภายใน 7 วันนี้นะคะ เหมือนดวงรายสัปดาห์ของเรา มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่จะเป็น EP ที่ เท่าไหร่ล่ะ 49 นะคะ <laughs> น่าจะประมาณ EP ที่ 49 ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว วันนี้จะใช้ไพ่ให้ทั้งหมด 3 เด็กด้วยกันนะคะ ตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไล่ดูได้หรือกดเข้าไปได้ที่ตรง playlist นะคะ มี คลิปเยอะแยะมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ FC ทุกท่าน ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีรุ่น 13 นะ เราเปิดลงทะเบียนวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ สอบถามมาที่แอดมินได้นะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ดวงเราจะเป็นยังไงภายใน 7 วันนี้ อะไรนี่ 5 ถ้วย ตอนนี้เป็นอะไร มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ ว้าว 1 ถ้วยมาค่ะ The Devil ขึ้นมา ใครสักคนนะคะ <laughs> ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกแบบไม่โอเคกับจิตใจของตัวเอง นะคะ ไม่โอเคกับจิตใจของตัวเอง แล้วก็ อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกบางคนก็ผิดหวังมานะคะ บางคนผิดหวังมา บางคนแบบว่าไม่ได้ดั่งใจถูกหลอกถูกโกงอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยขึ้นมา บางคนบางท่านก็แบบว่ามีการ on on off off กับความสัมพันธ์เดิมๆอยู่นะคะ ยังไม่จบยังไม่สิ้นอย่างเงี้ยเหมือนกลับมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยก็มีเช่นกันนะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็มีบางเคสนะ การกลับมา on on off off อยู่ แต่มันจะมี energy ใหม่เข้ามานะคะ ถ้าคุณรอคอยการติดต่อมาเขาคนนั้นในใจของคุณจะติดต่อมา หรือถ้าสายโสดคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้แบบ ได้เจอใครสักคนแหละ แต่ไม่รู้ดีไม่ดีออกไปดูกันนะ ขอดูไฮไลท์ของคุณหน่อย คนที่มาเจอคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่ามังกรนะคะ สามารถเป็นได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ แต่พลังงานเด่นของคุณช่วงนี้น่าจะแบบไม่ค่อยสบายใจ นะคะ The Hangman ขึ้นมา ใน 7 วันนี้บางคนอาจจะต้องแบบว่าใช้เวลานิดนึงเกี่ยวกับการเสียสละการให้อภัยหรือว่าการรอ นะคะ คุณอาจจะรอบางอย่างอยู่นะคะ รอบางคนก็มีแบบว่า ไปส่องนั่นส่องนี่นะคะ โอ้ The Sun มาไหมมานะคะ รอข่าวดีจะมาไหมมานะคะ แต่มันมีบางเรื่องในเรื่องของแบบว่า toxic อย่างเงี้ยจะต้องระวัง นะคะ ความสัมพันธ์ที่ toxic หรือสิ่งที่มันไม่ดีหรือเรื่องราวที่เราไม่รู้คุณจะได้รู้ภายใน 7 วันนี้นะคะ แต่สิ่งที่มันดีสำหรับคุณมันเป็นโอกาสใครว่างงานมีโอกาสได้ข่าวในเรื่องของการงานมีโอกาสเซอร์ไพรส์นะคะมีโชคมีลาภเข้ามาได้นะคะมี The Sun มามี The Victory Card มานะคะชัยชนะเกิดขึ้นชื่อเสียงความสำเร็จโชคลาภเกิดขึ้นแต่หัวใจน่าจะเป็นอะไรที่เพิ่งล้มเหลวไปต้องใช้เวลาในการทำใจหรือบางคนแบบถูกหลอกถูกโกงมาต้องตั้งหลักนิดนึงนะคะแต่บางคนบางท่านสัญญาณของโอกาสใหม่กำลังจะมาแล้วนะคะสัญญาณดีๆกำลังจะมาโอ้โหนะคะขึ้นมาเลยอะตั้งแต่ต้นสัปดาห์น่าจะเหนื่อยๆนะคะแต่ตอนปลายทางนี้ต้องบอกเลยว่ามันน่าท้าทายนะคะกว่าจะได้มาแต่ได้มาแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะดังนั้นถ้ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคทำให้คุณเหนื่อยคุณหนักมันเป็นแค่7วันบอกไว้เลยนะคะพลังงาน7วันนี้เท่านั้นเองนะคะดังนั้นอดทนเอาแต่สิ่งที่มันแบบว่าดีๆมันยังมีภายใน7วันนี้คืออะไรข่าวดีโชคลาภชื่อเสียงความสำเร็จแต่คุณอาจจะเหนื่อยกับการทำงานหนักและอาจจะเหนื่อยกับคนที่ on on off off หรือว่า toxic บ้างนะคะบางคนหมุนเงินแต่มันจะดีขึ้นมากๆการหมุนเงินอ่ะเอาเป็นแต่ละเรื่องเรื่องงานเป็นไงบ้างเรื่องงานดีค่ะภายใน7วันนี้เรื่องงานดีขยับขยายได้มองไปในทิศทางที่ดีได้แต่อย่าไปลงทุนสุ่มเสี่ยงเท่านั้นเองนะสำหรับเรื่องเงินล่ะเรื่องเงินมีโอกาสได้เงินมาจากโปรเจกต์หรือว่าเงินแบบอีกทางนึงอีกช่องทางนึงนะคะมีโอกาสเข้ามานะคะหรือรวมไปถึงมีโอกาสที่จะแบบว่า ได้เงินจากสมองของคุณนั่นแหละความคิดครีเอทีฟของคุณนะคะในเรื่องของสุขภาพแค่ต้องระวังในเรื่องของการทำงานหนักนะคะแล้วก็ในโรคความเครียดนะคะส่วนความรักของคุณภายใน7วันนี้ทุกอย่างจะชัดเจนความจริงจะถูกเปิดเผยคุณจะได้คำตอบเกี่ยวกับความรักที่คุณรอคอยนะคะมีอะไรอีกไหมงานเงินสุขภาพโชคลาภมีไหมโชคลาภมีไหมตึงโชคลาภอย่าใจร้อนนะคะถ้ามันมามันจะมาเองไพ่บอกอย่างนี้นะคะคุณน่าจะมี message อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคำว่าโชคลาภสังเกต message นั้นดีๆเพราะว่า message นี้ถ้าคุณจะมีโชคจริงๆคุณจะมี message ก็คุณอาจจะเห็นนกหรือว่าเห็นขนนกอย่างเงี้ยก็ได้นั่นคือแสดงว่าเป็น message คือโอเคมันผุดขึ้นมาว่าอาจจะมีได้นะคะมีโชคลาภได้อย่างนี้เนาะถ้าเป็นโชคลาภจริงๆมาจากอะไรมาจากคนอื่นไม่ใช่จากตัวเองนะคนอื่นให้โชคหรือมาอาจจะมาจากเฮ้ยอยู่เดียวก็แบบได้เห็นได้ยินหรืออาจจะเป็นโชคลาภจากการ support ได้รับการ support โดยเฉพาะในเรื่องเงินมีเงินเข้ามาค่ะยินดีด้วยทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรภายใน7วันนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรภายใน7วันนี้ Circle นะคะ We are all becoming surrender to your change เดี๋ยวนะคะ Relieve your fear สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบอกอะไรคุณภายใน7วันนี้ก็คือว่า เราทุกคนนะคะกำลังกลายเป็น เหมือนยอมจำนนต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะของคุณนะ เหมือนสิ่งที่ กำลังจะเปลี่ยนแปลงกับคุณนะคะเหมือนเบื้องบนหรือว่ากฎของจักรวาลนะคะได้ทำอยู่ในเส้นทางแล้วนะคะอยู่ในแบบการ กำหนดอะไรบางอย่างเส้นทางนั้นนะคะทีนี้นะคะปลดปล่อยความกลัวของคุณออกไปนะคะแล้วก็ไว้วางใจกับกระบวนการอันทรงพลังนี้ซะนะคะถ้าคุณมีความกังวลใจคุณไม่ไว้วางใจคุณก็ออกจากระบบไปเลยประมาณนี้นะคะ ดังนั้นนะคะทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นจริงให้คุณได้คุณนะคะจะต้องเอาความกลัวนั้นออกไปนะคะแล้วก็ไว้วางใจกับกระบวนการนี้อันทรงพลังนี้นะคะเลิศมากนะชอบมากเลยทีนี้เรามาดูว่า ช่วงเวลานี้นะคะภายใน7วันนี้ถ้าทำได้ควรจะทำอะไรนะคะถ้ามีโอกาสเฮ้ยอยู่ดีก็แบบบังเอิญทำได้จะทำบุญอะไรดีเสริมดวงชะตาอะไรดีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะมาดูซิคืออะไรขอแค่3ใบ ใบแรกขึ้นมาเคล็ดลับให้ใส่เสื้อขาวนะภายใน7วันนี้เราจะเพิ่มพลังความปังคูณ2ค่ะ ช่วง7วันนี้ใส่เสื้อขาว เคล็ดลับที่2ให้ใส่แหวนนิ้วนางนิ้วแบบเนี้ยวิเลิศ นะคะแล้วคำมั่นสัญญาทุกอย่างจะเป็นจริงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความรักนะทุกอย่าง นะคะใส่แหวนนิ้วนางภายใน7วันนี้อะไรที่แบบว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาเคยแบบดิวกันไว้เคยคุยกันไว้ตกลงดิวอะไรไว้มันจะเป็นจริงนะคะ เคล็ดลับที่3ออกกำลังกายในตอนเช้าโอ้ยมันยากแท้ <laughs> ออกกำลังกายในตอนเช้าแล้วก็รับแสงแดดนะในช่วงเช้านะไม่ใช่ช่วงแบบ แดดจ้านะคะช่วงนี้ก็ไม่ร้อนมากนะทำได้ก็ทำนะคะมันจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตของคุณนะคะให้ปังสุดๆเลย นะคะเอาละค่ะก็ถือว่าเป็นพลังงานดีๆอีกหนึ่งคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะยืนยัน energy ดีๆของคุณนะคะกับกระบวนการดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน7วันนี้ขอให้มีแต่เรื่องดีๆปังๆเข้ามานะคะเลิฟๆค่ะ